ครับสบายดีสบายดีตอนเช้าเนาะวันนี้ค่อยกาบกำลังเยอะพยายามไปกบกับหัวหน้าเพื่อนเนาะจนตาผานเพื่อนกลับไปตั้งแต่คืนนี้เนาะไปตั้งแต่ นอนจะแจ้งเน่ะวบัง3โมงแล้วเป็นปลายรัดเสาเน่ะตอนนี้ค่อยกำลังเยอะย่างไปหายามไปกบอยู่น่องไปเซอแดงหวานเนี่ยกับไปเวิ้งน้ำเดียวเน่ะว่ามันถือดึงถือกัน

ເຮົາພະຍາຍາມໄປກົບເນາະມາຮອດເຮົາຮໃຫຍດະຫັຮົນ້ານ เสื้อเบ็ดสาวล้างเนาะเนาะล้างในถือเลยล้างใ่รูดเนาะเพราะว่าพืชนี้ผลไม่ได้มาการมันนะเนี่เนาะล้างนในถือเลยตัวใหญ่ตะไปกรบก่อนนี่ล้างนี่กระถือเนาะถ่ายก่น ก้หลังนี้ก็ถือเนาะนี่กบกำลังห้ามเนาะยังมีเหงือไปเลยเนาะหลังนี้ก็ถือนี่เนาะ กตังเ,เลยนี่เอามาย้มไปกบอ่นี่น้องพี่เลก่ได้กบหตัวกับกระหอตัวนึงเนาะวันนี้เาก็ซเมอร์ได้บางนี้นี่เนาะทงกบทางกระหอกเนาะมาบ่อนแล้บงนตอนนี้เขาก็มาหอดบอ่อนกันเนาะนี่เนาะ มีหัวหน้าดอนเพิ่งกำลังหนังเผามองเขา่เนาะวันนี้กะถ้าหัวหน้าเพิ่นมาแล้วกะไปยามเบ็ดปลาตอเนาะแล้วก็ถ้าตาผ่านสมุนไพรพร้อมเป็นไปตั้งแต่สามโมงเี่มีท่านมาจะวันนี้เนาะเนาะตาผ่านเพิ่งก็มาแล้วยังแต่หัวหน้าเพิ่งเนาะวันนี้ ตาผ่านเพิ่นจักได้พี่แล้วเนาะผ่านในเจาะผ่านบ่ได้เพื่ไ่ได้พี่แล้วบ่เนาะกกบชื่ออีกตัวใหญ่กบยอมันเล็กไปนะถ้าหัวหน้าก็เนาะบบดนี้ตาผ่านสมุนไพรเข้ามาเลยท้อหัวหน้าเพิ่นแล้วบบดนี้เพิ่นเบื่อคอยมาก่อนเนาะยามเบ็ดแล้วแล้วเพิ่นเนี่ยไปหาลัดเสาเนาะเพิ่นไปเบิ่งกบกับบกใหญ่เพิ่นเนาะกระทาสักหน่อยทาเพิ่นมาแล้วก็ไปหายามเบ็ดปลาเลยมมีหา เนาะหัวนาเพิ่นกับมาเลยหมามนนอนแฉีพงพระนี่คนได้ตืมอีกตัวนึงเนาะพอดีเป็นช่องโตกะห้องโตเป็นอว่ากำลังนี่เยอะกว่าวันนี้ก็ชนเพิ่นลงไปเสื้อเบ็ดเลยนะยามเบ็ดเลยท่าเพิ่นเมยแต่ท่าแล้วไห้เรมมาเขาไล่ว่านี่นะเพอันทางไม่หัวนาโดนกััไลค่อยเนานี้ก็ลงไปหาเลือก ตาพานสมุนไผ่ก็ลังเติมพลังไว้เนาะเติมตลอดเขาบรถไม่ได้เขาบรถฟันรถเติมรถก้นจีบไปก็เติมที่ก้อนจีไปยิงกอไม่ได้วันนี้ค่อยกะพยายามเม็ดปลาครับหัวหน้าเพื่อนเนาะค่อยย่างก้อนหัวหน้าเพื่อนไปตำหลัง กบับไป่ได้ไกต่ตะบอนปลเลนเนาะโอยก็หาลาังนี้รูดเนะาะหลังนี้ถือปากังน้อยหลังนี้ตัวนี้น้อยนึงตายเลยมันถือตั้งแต่ กลางคืนพวกเนาะนี่ปากเขอกังเบ็ดปลามีตาลูดเนาะเพราะว่าเข้าไม่ได้มาการกลางคืนเนาะมันมีตาลูดไปยามล้างเลิกอะลูดเนาะล้างนี้ถือปกตินะปะกติ ไม่ได้เยืเ่อปลาเลอะแล้วเนาะวันนี้แล้วเนาะยามเบ็ดหมดละวันนี้ก็เลาะยามมองวัดน,นี้ปลาเบ็ดนี่ปลาทีเท่เบ็ดนี่สองตั้นเนาะปลาขอกับปลาเสริมเนี่ยปลากดเนาะสองตวัวันนี้ก็เลาะลงยามมองเนาะวันนี้ก็ยามเบ็ดแล้วเนาะมองเนาะจะ ปลาทือมอกก็ม่ได้ลายเพเล่เนาะก็ไปเจอหัวหน้าดอนตรงทางนั้นเพป็นไปหารัดยิงมูเนาะค่อยกะมาก้อนเนาะปลาถือเบ็ดเพิ่นก็ปลาปลาปลาเอ็นเนาะนึกว่าปลาเย็นตัวบใหญ่เลยเนาะมองก็ค่อยกะเอาเฮานี่แล้วล่ะปลาถืกกรลายเติบเนาะ น้ำมันเลิกเนี่นะยาม,มองกะคอยจนเป๊ะมะันเลยวันนี้คอยกะเมื่อบอนยูบอนดอนแล้ววันนีก้กะเมื่อเบิ่งเขาเฮ็ดกินเธอแล้วเราบอกแล้วก็เอานี่เมื่อเฮ็อเขาเฮ็ดกินน้ำเนาะเนาะเขากำลังมาฮอทท้าทางทางเนาะนี่จักทางไปเท่าเ,เด้อไป ก็ขาบอกคอยกับดีจักเพเ่อเนาะคอยกับดีคยมาานะวันนี้คอยกัมาหอนบอลแล้วเนาะโม่หัวหน้าดดนเพิ่กับกำลังเฮ็ดเพลินั่นโคเขาไหมยี่เฮ็ดเพลินเขาไหมเออคอยกะหอเนาะกหอกะจี้แล้วลรสอโตไดลคน ได้ไลายเติบปลาถือเบ็ดสี่ตัวห้าตัวแหละราพูดมาพยายามเบ็ดมึงได้ตัวยีนเยวะพอจังโมเดยไปห่มมูแล้วเดื่อเดืด่อละคอยทันกับไปละอืมไม่กินเสียงมาเ้าเงือกเนั่นเานาะกลับมาฮอดบอลแล้วบ้านี้กะให้กินท่าเขาเนาะชามเขามาชุ่มผู้ใหญ่พิญญ่นไปแล้ววันนี้เ้าก็ มาปศป่าเอาตะมองเนาะนี่บัดปลาใหญ่บัดถือมองน้อยเนาะบัดปลาน้อยบัดถือมองใหญ่ผู้จักมันแนวเลยอกี่นี่สองตเลยปลากุลามแล้วก็นี่เนาะถือเบ็ดหัวหน้าเพิ่นทั้งเมื่อแหละนี่นี่เนาะปลา เอาไปเซอร์เบ็ดกับเซอร์มองเนาะใครจะมีเนาะห่าใส่ไปแล้วนะเนาะสองเท่าพันเขามาขออยาสูบเนาะเฮาะไปได้สูบอยากมาแต่บ้านหน้ากระปงบ้านหน้ากระปงเมืองวิลาเนาะวันนี้ก็สิมาต้มส้มปลระยิบเนาะทางหัวหน้าเพิ่งก็ เยอะเข้าแล้วนะเพราะว่าเก้าโมงแล้วพเ <c oughs> พิ่นก็กินชุ่มาขามก็นีน่เนาะปีงปลาเย็นทำมิดรวิชิตต้มสม้มแต่หัวหน้าเพิ่นมาเพิ่นเว้าวปีงแกมน้ำอ้อยหน้าทำมิดรวิชิตต้มสม้มเนาะเสร็จเป็นตอนแล้วเลยเพิ่นว่าอันปีงแกมน้ำอ้อยหน้าเนาะ แม่หัวหน้าเพิ่อนกะเลาะตีนเห็ดตาบเนาะหรือว่าเห็ดพวกเนาะทางหัวหน้าเพิ่อนกะว่าสีแกงกระห้องัพักกระห้องเนาะแกงใส่เห็ดพวกนั่นแหละนะครับปลานี่ก็ทอดเนาะเนาะทอดกินกับตำหุ่ง ไผ่เพิ่งกับปีงกับเหาะเนาะปลาเย็นกับเคยเยอะสุกแล้วเนาะแต่มีเยอะเคอไปเล,เลยเลยปลาเย็นนี่ยังไก่เติบป่าเลิศมันหลายปลานี่ซุก <c oughs> แล้วเนาะแกงกระเหาะเซอร์เฮต้า เนาะอันนั้นก็างหมอทอดปลาเนาะเนาะอันนี้ก็ปิ้งกระเปิ้งสําาไว้จองอีกแกงเสือสานตอนเถงเท้าพูยอะอตาพ้ิมไเนาะตาแกงแกงกระเอ มากินข้าวน้ากันพ่อแม่พี่น้องมีทอดปลาแล้วก็แก้วแล้วก็แกงกระเข้เส้นให้ต้าบสมุนไพรมาสมุนไพรลืมแล้วเนาะผาพานสมุนไพรอยใอ่มากมากไม่อยากไปจะสั่งทำเจ้าเทมเอิบข้าวเย็นเสาร์น่ะแก้วจะหั่นล้างใส่จะเป็นสั่งทังหนาคุณคุณพีบอก và nó mặn thêm cũng như bồ đại <laughs> Ôi, bỏ. Thôi bỏ. Thôi <laughs> lên แล,แล้วน้องเอาก,กินเขากินน้ำใช่ไกมัอันนี้ค่อยกัรสีคอจบคลิไปไว้สำนี้เนาะขอบใจที่ติดตามรับชสมตั้งต้นจนจบเนาะขอขอบใจคลิปหน้าขอกันใหม่